หม้อหุงข้าวฟิลิปนะครับ อาการไฟไม่เข้านะครับ เครื่องนี้นะ เราจะทำการเช็คดูนะครับ นี่ก็จะเป็นหม้อหุงข้าวฟิลิปรุ่นนี้นะครับ เสียบปลั๊กเข้าไปแล้วไฟไม่เข้าตอนนี้ผมก็แกะฝาหลังออกแล้วเรามาดูด้านล่างนะครับ ชุดนี้จะมีบอร์ดควบคุมบอร์ด control อยู่นะครับ จะสังเกตว่าเราจะเห็นบอร์ด control อยู่ตรงบอร์ดนี้นะครับ เป็นบอร์ด control นะครับ control ตั้งเวลาต่างๆนะครับ แล้วก็เป็นการเปิดเพื่อจะจ่ายไฟเข้าเข้าไปสู่ไส้ความร้อน ตัวนี้จะเป็นระบบไส้ความร้อนนะครับ ส่วนตัวนี้แหละครับ ส่วนที่มีปัญหาอยู่ตรงนี้แหละครับ ตรงนี้แหละครับ ตัวนี้ก็จะเป็นชุดอะไรครับ ชุดดูด ชุดสปริงดูดก้น ดูดไอสัมผัสความร้อนมันตรงนี้นะครับ เพราะนั้นเวลาตรงนี้มันจะมีตัวตรวจจับอุณหภูมิอยู่ตรงด้านนี้เห็นไหมครับ ตรงด้านนี้นะครับ ก็เพื่อจะตรวจจับอุณหภูมินะครับ ควบคุมอุณหภูมิ ถ้ากรณีมันมันร้อนจัดเกินไปก็อุณหภูมินี้ก็จะส่งกลับมายังตัวประมวลผลอยู่ในด้านนี้มันจะตัดการทำงาน อันนี้คือหลักการทั่วไป เพราะนั้นตัวนี้จะจะเป็นคล้ายๆเป็นสวิตช์อุณหภูมิมันนั่นแหละครับ แต่ปัญหาคือเขาออกแบบมาตรงนี้ครับอ่าเนี่ยปัญหาที่เขาออกแบบมาคือหนึ่งเขาเอาอะไรครับ ชุดไฟเห็นไหมครับ เขาเอาชุดไฟผ่านเข้ามาเส้นสีแดงกับสีน้ำเงินเราจะเกตเห็นเส้นสีแดง มันจะเอามาม้วนใส่อยู่ในชุดอุณหภูมิตัวนี้ เห็นไหมครับอยู่อย่างนี้เห็นไหมครับเนี่ยเพราะนั้นนะไอ้ฟิวมันจะผ่านฟิวตัวนี้นะครับฟิวหลอดอ่าฟิวอุณหภูมิตัวนี้นะครับ ผ่านฟิวตัวนี้เข้ามาอย่างนี้ครับ เพราะนั้นตามปกติแล้วฟิวตัวนี้นะครับ เราไม่จำเป็นจะต้องไปยัดไว้ใต้นี้ก็ได้ถูกต้องไหมครับ อันนี้คือตามหลักนะ เราสังเกตเห็นว่าฟิวในส่วนของฟิวหม้อหุงข้าวทั่วไป เขาจะเอาไว้ตามด้านข้างต่างๆ เพราะฟิวตัวนี้มันไม่ใช่ฟิวตรวจสอบอุณหภูมินะครับ เพราะนั้นถ้าอุณหภูมิสูงมันจะขาดเร็วฟิวตัวนี้นะครับ เพราะนั้นไอ้ฟิวตัวนี้เราไม่จำเป็นจะต้องยัดยัดเข้าไปไว้ในนี้เลย แต่เขาออกแบบมาหม้อนี้มันมายัดไว้ในนี้เพื่อให้มันร้อนฟิวตัวนี้ไม่ได้ตรวจสอบอุณหภูมินะนะครับไม่ไม่ไม่ได้มีหน้าที่ในการตรวจสอบอุณหภูมิ เพราะนั้นตัวที่ตรวจจับอุณหภูมิก็คือตัวนี้อ่าตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็นตัวนี้เป็นตัวสายสีขาวเนี่ยเป็นตัวตรวจจับอุณหภูมิแต่ฟิวเราก็เดินเข้ามาจากจากปลั๊กไฟนะครับ จากปลั๊กไฟแล้วก็เอามาผ่านไหนก็ได้แล้วก็มาเข้าวงจรอ่าไส้หลอดถูกต้องไหมเออนี่คือเส้นหนึ่งเส้นหนึ่งก็จะผ่านฟิวเข้ามาเข้าบอร์ดถูกต้องไหมเป็นอย่างนี้อันนี้คือหลักการทั่วไป แต่เครื่องนี้นะครับเขาเอาฟิวมายัดเข้าไว้ในนี้หมดเลยทำให้เกิดความร้อนที่ฟิวต่อเนื่องอย่างนี้นะครับ มันไม่มีความจำเป็นเลยเราต้องยัดฟิวเข้าไปเพราะนั้นนะผมฟิวมันขาดหมดนะตอนนี้นะครับฟิวมันขาดหมดเลยเพราะนั้นผมจะแก้โดยการเอาฟิวตัวนี้ออกเลย ไม่เอาไว้ใส่ในนี้แต่เราจะเอาฟิวส์มาใส่ข้างนอกแทนเข้าใจไหมเออเพราะฟิวส์ตัวนี้ไม่จำเป็นจะต้องเอามาแนบเพราะมันไม่ได้ตรวจสอบอุณหภูมิ ตัวนี้เพียงแค่กระแสไหลผ่านเท่านั้นถ้าเราเอาฟิวส์มาไว้ในนี้มันจะทำให้ฟิวส์ขาดไงอันนี้ก็คือขาดนะครับเนี่ยผมวัดแล้วขาดนะ เพราะนั้นมันเลยทำให้เอาฟิวส์มายัดไว้ในในเนี้ยในตัวตรวจจับอุณหภูมิเนี่ยมันเลยทำให้เครื่องนี้ไฟไม่เข้าฟิวส์ขาด ตามหลักก็คือเราเดินฟิวส์มาผิดนั่นเองผิดประเภทการใช้งานมันนั่นเองเพราะนั้นน่ะฟิวส์ก็ต้องไหลผ่านเข้าปลั๊กนี้เข้ามาแล้วก็ มาไหลเข้าไอ สายสีแดงมาไหลเข้านี่ถูกต้องไหมล่ะครับเออไม่ต้องมาผ่านอะไรสายสีน้ำเงินก็ไหลผ่านฟิวส์เข้ามาเข้าบอร์ดนี่เลยอย่างนี้นะครับจากนั้นก็ไหลผ่านเข้ามาตรงนี้นี่นะครับผ่านชุดบอร์ด control แล้วก็มาเข้า ขั้วไส้หลอดอีกขั้วหนึ่งอย่างเงี้ยเป็นต้นเพราะนั้นเราจะมาแก้ตรงนี้โดยการเอาฟิวส์ออกเห็นไหมครับผมจะเอาฟิวส์ตรงนี้ออกเลยแล้วก็ต่อฟิวส์ตรงมาตรงนี้เลยอย่างนี้นะอันนี้คือหลักการซ่อมนะครับมันจะได้ซ่อมต่อไปมันจะได้ไม่ขาดอีกถ้าเราเปลี่ยนฟิวส์แล้วเรามายัดฟิวส์ใส่ตรงนี้นะขาดเหมือนเดิมอย่างนี้นะครับ อันนี้คือหลักการง่ายๆเลยเพราะหลักเหตุผลทั่วไปเลยว่าฟิวส์ตัวนี้เขาไม่ได้เอามาไว้ตรวจสอบอุณหภูมิตัวนี้นะครับเขามาไว้ทำงานที่ อุณหภูมิสูงแล้วตัดจริงๆมันไม่ใช่เขาเขาจะเน้นว่าอุณหภูมิตัวนี้เกินสูงแล้วมันตัดนะจริงๆมันมันไม่มีปัญหาตรงด้านนี้เราไม่จำเป็นต้องเอามาใส่อยู่แล้วครับเพราะว่ามันมีตัว ตัวนี้คอยเซ็นเซอร์อุณหภูมิอยู่แล้วตัวนี้นะเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะนั้นเราก็เอาฟิวส์ออกได้เลยตัวนี้นะครับวิธีการซ่อมนะครับ อันนี้ก็เห็นไหมครับอันนี้เราใส่เฉพาะตัวตรวจจับอุณหภูมิตรงนี้ส่วน ส่วนตรงนี้เราก็มาต่อมาตรงเลยใส่ฟิวส์เข้าตรงนี้นะครับ ใส่ฟิวส์เข้ามาตรงนี้หนึ่งตัวนะครับตรงนี้นะ ก็ตรงนี้ต่อตรงได้เลยนะครับหรือว่าเราจะใส่ฟิวส์ก็ได้ตรงนี้นะ ใส่ฟิวส์หนึ่งตัวส่วนสายแดงก็ ต่อตรงก็ได้หรือใส่ฟิวส์ตัวนี้ต่อตรงผมจะต่อตรงครับสายแดงนี่ต่อตรงส่วน น้ำเงินเข้าบอร์ดก็จะใส่ฟิวส์นะครับอย่างนี้นะ อย่างนี้ถึงถึงโอเคนะครับอย่างนี้นะครับจะเป็น ลักษณะของหม้อทั่วๆไปเขาจะทำแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นหม้อความร้อนทั่วไปเขาจะทำแบบนี้อันนี้เพราะงั้นถ้าเราเอาตัวอุณหภูมิมายัดใส่ในนี้ก็คือเจ๊งหมดแล้วครับอ่าขาดหมดแล้วครับพูดง่ายๆเอามาไว้ตรงนี้นะ ขาดแน่นอนนะครับเป็นอย่างนั้นไม่ไม่ได้นะครับเพราะนั้นเราก็ต้องมาใส่ตรงด้านนี้ มันถึงจะทำงานได้ต่อเนื่องนะครับเป็นอย่างนั้นนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการเอาฟิวส์มาใส่แทนเพราะว่านี่ฟิวส์มันเสียหมดแล้ว นะครับฟิวส์มันเสียหมดแล้วเพราะว่าฟิวส์มันไปยัดอยู่ในนี้นั่นเองนะครับฟิวส์ไปยัดอยู่ด้านใน ไม่ถูกต้องนะครับอย่างนั้นนะครับมันจะทำให้ฟิวส์ขาด ฟิวส์จะขาดนะครับการการออกแบบแบบนี้ถือว่าไม่ไม่ไม่มาตรฐานเท่าไหร่นะ อันนี้วิธีการแก้ไขของเรานะครับเราจะทำแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะต่อต่อไฟชุดนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะครับนี่ผมก็ติดตั้งฟิวส์เรียบร้อยเห็นไหมครับเราจะใส่ไว้ตรงด้านข้างอย่างนี้นะครับฟิวส์นะครับ ต้องไว้ลักษณะนี้นะครับเพราะนั้นตัวตรงกลางนี้ผมจะไม่ใส่ฟิวส์เข้าไปข้างในแล้วครับ จริงอยู่มันตัดอุณหภูมิก็จริงอยู่แต่อุณหภูมิทั่วไปแต่เราไม่จำเป็นต้องเอามาไว้ตรงในนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่ามันจะมีเซ็นเซอร์อุณหภูมิของมันอยู่แล้วก็คือตัวสีขาวนะ เส้นสีขาวก็เป็นเซ็นเซอร์อุณหภูมิอยู่แล้วตัวนี้ก็จะทำหน้าที่ตัดอยู่แล้วครับ ลักษณะนั้นนะครับ อันนี้ก็ถ้ากรณีอุณหภูมิสูงมันก็ตัดเป็นธรรมดาอยู่แล้วตัวสีขาวนะครับ เพราะนั้นตัวนี้ก็ถ้าเอาไว้ในนี้มันจะไม่ทนนะเพราะง่ายๆก็ผมเอามาไว้ด้านข้างนะครับอย่างนี้นะ อย่างนี้ก็ใช้ได้นะครับไม่มีปัญหานะครับ เพราะปกติผมต่อตรงไปก็เยอะนะโดยมากนะครับต่อตรงไปมันก็ไม่มีปัญหานะครับ ส่วนในด้านนี้ก็เดี๋ยวผมจะมาลองทดสอบดูว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่า ก็สรุปว่าฟิวขาดนะอ่าฟิวขาดสองตัวฟิวอุณหภูมิขาดนะครับ ขาดสองตัวแล้วก็เอามาติดตั้งไว้ตำแหน่งใหม่แค่นั้นเองตัวนี้นะ เอามาติดตั้งไว้ตำแหน่งใหม่ซึ่งไม่ได้เอาไปยัดไว้ใน อ่าตรงด้านแกนกลางมันนะครับมาไว้ข้างนอกหน่อยนะครับตรงนี้นะมันจะได้ไม่ขาดเร็วอีกนะครับ ได้ป้องกันปัญหาในอนาคต นะครับ แต่ถ้ามันช็อตจริงๆฟิวหลักตัวนี้ก็จะขาดอยู่แล้วตัวนี้นะครับก็จะทำให้ขาดเองนะครับตัวนี้จะทำให้ตัดเองของมันหรือว่าฟิวตัวนี้ก็จะทำให้ตัดของมันเองอยู่แล้วนะฟิวด้านข้างนะอย่างนี้นะครับ ไม่มีปัญหานะครับ ว่าทำไปเยอะแยะแล้วล่ะครับ ไฟเข้าพร้อมทำงานแล้วนะครับผมแล้วก็ไปทำการตั้งอะไรตามคู่มือการใช้งานก็ถือว่าปกติเลยครับ ตอนนี้ก็โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าแล้วก็พร้อมทำงานแล้วก็เอาน้ำเอาอะไรใส่แล้วก็มา กดอุ่นกด หุงนะครับอ่ากดปุ่มตัวนี้ปั๊บมันก็จะตั้งเวลามาตรฐานให้เราเลยตัวนี้ กดปุ่มเดียวเสร็จแล้วก็ กดไปได้เลยมันก็ทำงานได้เลยทำกับข้าว อ่าทำซุป ทำต้มซุป ตั้งเวลานะครับ reset time อย่างเงี้ยได้อันนี้นะ ก็ตอนนี้ก็ถือว่าปกติแล้วครับตอนนี้นะก็ใช้ได้นะครับเรียบร้อย สำหรับการซ่อมแล้วก็ไม่ต้องไปพะวงว่ามันใช้ไปใช้มาแล้วมันจะตัดการทำงานอีกนะครับ ถ้าเราไม่ทำแบบนี้มันก็จะ ใช้ได้ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงมันก็ตัดมันก็ขาดอีกเป็นอย่างนี้นะ อันนี้คือวิธีการแก้ไขง่ายๆนะครับ
คุณที่รับชมคลิปครับ และอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆ ครับพบกับคลิปดีๆที่ช่องธนาออนทูครับขอบคุณมากครับ